เฮ้
กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับผมโทษทีครับตอนนี้ไลฟ์ Facebook มีปัญหานิดหน่อย
ค่อนข้างมีปัญหานิดนึงนะฮะ
ใช่
ก็เมื่อกี้มีคนบอกค้างค้างฮะไม่ค้างฮะกลับบ้านฮะวันนี้กลับบ้านนะเดี๋ยวไลฟ์เสร็จก็กลับบ้านกัน
ใช่ไม่ค้างไม่ค้าง
เออ
5 บาท 10 บาทก็เล่นนะฮะ
เล่น
ตามที่เขาบอกกันนะ อะไรเนี่ย
อ่ะบิกินี่ mission
ฮึบ
อยู่ดิ
จากเลิฟเอาไม่มี
ขาด อย่าเพิ่งมาไลฟ์อะยังต้องทำ mission เลยคิดดูดิอ่ะเร็วอยากรู้อุ้ย โอ้
เดี๋ยว
มันจะได้อ่านไหมเนี่ยวันเนี้ย
ทั้งสองคนจะต้องแข่งกันวาด character ตัวละครที่ตัวเองได้รับ ให้อีกฝ่ายหนึ่งทายภายใน 90 วินาทีใครวาดได้มากกว่าถือว่าเป็นผู้ชนะ
นี้ให้เขา
อันนี้ของผมใช่
เอาเหรอ
แล้วเราวาด
ไหมโอเค
โบต้องวาดเหรอ
เออ
ยากจัง
ผมต้องอยู่อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
อันนี้ผมเห็นนี่ผมยังไม่เห็นเลยเนี่ย
ไม่เห็นไม่เห็น
แต่มันมีนั่นน่ะมันสะท้อนอ่ะ
ก็อย่าเห็นแค่
โอเคโอเคผมเห็นอะไรโกะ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 นี่แหละ
ดี
อาจจะเป็น
เอา
ดีแล้ว
แบบ
ปากกา
ปุริโกะอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะมา
พร้อมนะ ไป
โห skill ใน
การวาดรูปนี้ก็โอ้ยเป็นตัวการ์ตูนด้วยนะตัวการ์ตูนซูเปอร์แมนเดี๋ยวยังวาดไม่เสร็จเลย โหยากนะเนี่ยเกิดมาไม่เคยวาดโมโจโจโจเดี๋ยวยัง20 วิเฮ้ยมัน
เอ้ยพี่
เสียเวลาด้วยเหรอพี่
90 วินาทีไง
อ่ะ
เดี๋ยวดินี่อะไรเนี่ย เหมือนเจ๊ขายของทอดแบบตามหาดอ่ะเดี๋ยว มาลูโกะ
เห็นไหมเนี่ย
เออถูกเออดีดีเออดีอ่ะเดี๋ยวว่าอันนี้ง่ายๆชุบชุบชุบ
ถูก ต่อไปฮึบ แบทแมน
โอ้โหยังวาดไม่เสร็จเลย
ดูก็รู้แม่
1 นาทีแล้วเลย30 วิ
เอาเร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยว
เวลาเที่ยงคืน
เดี๋ยวดิ
ซินเดอเรลล่าโอ้โห
โอ้ดีดีดี
สุดยอด
พี่ใครคนเป็นนี่ออกมา
นิดนึง
ให้ทุกคนดูเหอะจริงๆใครคน
อะไร เอาพี่วาดก่อนวาดนิดนึง
โอ้โห
วาดขีดเข้าไปขีด
อ่ะ
นิดนึงขีดพอ สุดสาคร
หมดเวลาปีโป้ได้4คำเออไม่ใช่บิวกิ้นได้4 คะแนน
ผมได้สี่คำอ่ะ
บิวกิ้นวาด
อันนี้ผมวาดใช่ไหม
นะ
1 2 3
วาดเร็วๆดิ เฮ้ยไอรอนแมน รู้งานดิ อะไรอ่ะ อย่าทำหน้าเอ๋อดิ
เดี๋ยวอันนี้คือตัวการ์ตูนไหมฮะ
Character
character เร็ว โอ้โหอะไรวะ เซนเซย่าเหรอ
30 วิ
อะไรวะ
Yes ฮะนี่เนี่ย
คิงแซงของเราอ่ะ มันต้องมีประโยคประจำตัวใช่ไหม
อ่ะเปลี่ยนให้เปลี่ยนให้เปลี่ยน
เอาเปลี่ยน
เออ
1 นาที
คืออะไรอ่ะ
นี่
กระโปรงมาอีกแล้ว อะไรวะ อะไรอีกอะ
นี่แขนเป็นพวงพวงอ่ะ
สโนไวท์ เออ อ่ะเร็ว นั่น
เอ้ย
พี่ทำไมสับก็ยากจังอะ
ทำไม ให้ผมเจอแบบนี้
แอนแมน
ไม่ใช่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 
อะไรวะ
ไม่ใช่เป็นผู้หญิง
มันพ้นเลย
หมดเวลา
เป็นผู้หญิงแต่ว่ามี
หมดเวลาแล้ว
โอ้ยติดเลนติดเลนไม่ได้ติดเลน ไม่ผมไม่อันนี้ผมไม่เคืองเท่าไหร่นะอันไหนอันนี้ไหน
อันนี้ปะโอ้โห
คุณจะให้ผมวาดยังไง
เดี๋ยวดูดิวาดไปยังไง
เดาไม่ถูกเลย
พี่ท็อปแท๊ปของเรา พร้อมกับเสื้อไว้ชายของเขา ผมว่าผมวาดเหมือนนะอันนี้ character เขาเด่นไง ใช่ character เด่น
ปีโป้ได้ไปแค่2แต้มแพ้ไป
แพ้
เอาผมชนะเนี่ย โอ้ตายแล้ว
อ่ะ
อันนี้คือผมทำอะไร
ทำโทษแว็กขนขาคนแพ้ไป
เขาได้เอาแค่ตรงช่วงกลางเนี่ยนิดเดียวนิดเดียว
โอ้โห
ขอแบบแน่นๆหน่อย
โอ้โห
พันรอบ
โอ้ยโอ้ย
อันนี้ต้องขอให้ทางกล้องดูนิดนึงนะ
รู้สึกเสียดายอ่ะ เอ้ย
อันนี้ทีมงานเก็บเลยฮะ เก็บเลยฮะ เราจะไม่เล่น หลังจากที่จบ mission ที่1เป็น mission ย่อยแล้วกันเป็น mission sub mission
mission ย่อย ก็เจ็บตัวไป
ก็ <laughs> ใช่ชอบบิวกิ้นโกโก้ดี
โกโก้ดี
โกโก้โกโก้นี่คืออะไรฮะ
ฮ่าฮ่าป่ะฮะใช่ป่ะ
แบบ character
โกโก้ คำว่าโก้นี่ผมไม่ค่อยได้ยินแต่แบบโก้ตีอะไรอย่างเงี้ย อยากให้ไลฟ์บ่อยๆได้เลยก็
บอกทีมงาน
ก็ถ้าผมว่างผมมาไลฟ์ให้ทุกวันก็ได้นะเพราะว่าผมเนี่ยเพื่อ Love Mission ผมให้เต็มร้อยอยู่แล้ว
ค่าตัวไม่ต้องเอา ทำไมมันเบี้ยว
ต่อดีกว่า
ต่อดีกว่า
อันนี้คือ mission ต่อไปอ่ะ
ใช่
ผัดกันกินอาหารคนละ1คำแข่งกันทั้งหมด3รอบ ใครโดนชิ้นพิเศษ2ใน3ครั้งคนนั้นแพ้
ผัดกัน คนละช้อนใครเจอของ
แล้วไหน
เดี๋ยว
ไหน
ห้ามสำรวจนะ
เดี๋ยวไหน
ก็ให้ทุกคนดู
เดี๋ยวไหนกระทะไหนมันอ่ะให้ผัด
เดี๋ยว
ไม่ดูดิพี่มาขัดอย่างเงี้ยมันพี่เขาไม่ฮาเลยอ่ะ
มันไม่ฮา
เขาส่งมาขนาดนี้แล้วอ่ะ ต่ออันนี้
ห้องน้ำอยู่ข้างหลังลูก
อันนี้คือผง
โกโก้
บางคนอาจจะมองว่าเป็นผงไมโลหรือผงโอวัลตินนะแต่ความจริงคือนี่ฮะก่อสร้างไซต์ก่อสร้างข้างๆ ตักดินมา
ดูจังหวะมันก็ได้
5 บาท 10 บาทก็เก็บฮะ
มันไม่10 บาทเลยเนี่ยลูกเลย
ผัดกันคนละช้อน เลือกห้ามสำรวจ
ปากชุบ
เอาชนะแล้วเอ้ยออกช้า ออกช้า ออกช้าออกช้า อันนี้คือผมต้องกินก่อนใช่ไหม
ใช่ก็เลือกก่อนนะพี่
ผมห้าม observe ห้าม observe
ก็เลือกดิพี่อ่ะเลือกให้เขากินอ่ะ
เฮ้ยผมเลือกที่ผมกินน่ะคุณปากผมกระเพาะผมอ่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผมเลือกเอง
พี่จองอันเนี้ย พี่เลือกอันหนึ่ง
เฮ้ยพี่ผมเลือกก่อนเลย
เอ้ยพี่เลือกดิพี่ชนะ
มา
โอ้ยลุ้นเลยอ่ะ กินสักทีเถอะ
เร็ว
เอ๊ะผมว่ามันไม่ใช่กลิ่นไมโลนะ
อะไรไม่ มันแข็งขนาดเนี้ย
มันโดนลม
อ๋อ
เร็วกินเร็วพี่ดูพี่รอดูอยู่
ลม อืม
โอเคไหม โอเคป่ะ
อร่อย
อ้าวโอเคจ้ะไม่มีอะไรแปลกปลอมค่ะอ่ะไปปีโป้ต่อ อ้าวต่อที่มันมีอันเดียวเอาให้มันแปลกปลอมอ่ะใช่เหรอโดนยัง
ไม่โดนอร่อยพี่อร่อย
ใครบอกว่าตาเราละ
เอ้า
แต่กินแล้วมันแห้งคอมากเลยอ่ะ
นี่ไงน้ำนะ
ขอบคุณฮะ
อือหือ
เฮ้ยผมว่ามัน นิดนึงอะมันแบบมันฉุนๆหน่อยอ่ะ
มีอะไร
ผมไม่รู้มันคืออะไรอ่ะ แต่มันไม่ใช่ไมโลแล้วล่ะเดี๋ยวนะ
เอาดีๆบิวกิ้น
มันมันเผ็ดอ่ะ
เป็นไงเป็นไง
กินตอนแรกไม่รู้นะแต่แบบ มันเริ่มเผ็ดแล้วว่ะ มันคืออะไรอ่ะ
อันนี้ของเราโอเคป่ะ ของเราโอเคนะ
โอเคไม่มีอะไรเลย
เอออ่ะฝั่งนั้นเป็นไง
อืม
มันเผ็ดอ่ะ
บ้าของโกโก้และเผ็ด
ไม่รู้โกโก้โกโก้พริกป่ะเนี่ย นี่เผ็ดอีกเนี่ย
ปลายแพ้เราอ่ะโดน
โดนเหรอตอนแรกเหรอ
ใช่
อุ้ยโคตรซวยเลยอ่ะโดนมันคืออะไรพี่
mix พริกไทยอ่ะปีโป้ได้ไปหนึ่งแต้ม
อันนี้อะไรนี่ใครเอาจุกไม้ก๊อกมาทำอะไรฮะเนี่ย
เดี๋ยว
อย่าสำรวจ
อันนี้ลำไส้ใหญ่
พี่ว่าเนี่ยใส่วาซาบิ
อันเนี้ยเราอันเนี้ยลำไส้ใหญ่ โคลอน นี่ใครเรียนชีวะมารู้
พี่
ถ้ามีกูรู้อยู่คนเดียวแหละ ชิ้นเล็กแล้วกัน กินเลย
กินเลยกินเลย
กินเลย
กินเข้าไป
กินเลยมันก็ไม่เข้าปาก
กินเข้าไป
กินเลยอ่ะ
กินเข้าไป
อืมรอดแม่งโดนชิ้นแรกชัวร์
ยังอร่อยอยู่
อะไรอยู่
มาทีนี้เลยไม่เอาไม่เอาที่นี่ดีกว่าเดี๋ยวที่นี่ดิจับเมนูกินแล้ว มันไม่ต้องมีน้ำหนักแปลกๆเฮ้ยเขาบอกไม่สำรวจไม่สำรวจก็จับดูเรื่อยๆจับมันไม่สำรวจเลย
กินเลย อือหือ ปกติดี
อืมอร่อย อ่ะ
คือรายการเนี้ยชอบเล่นอะไรแปลกๆไงผมเลยต้องระวังนิดนึง
รออยู่
นี่ทุกคนแบบเชียร์พี่ปีโป้หมดเลยอ่ะ
รักนะทุกคน
ผมก็รักด้วยนะรักทุกคนด้วย
โอ้ชิ้นนี้แล้วกัน
ผมไม่เอาชิ้นนี้ชิ้นนี้มันประหลาดประหลาด ผมเอาชิ้นเนี้ย
กินเข้าไป
ประหลาดอยู่นี่แหละ
นี่เขาเจอแล้ว
ว้าแล้วแม่งมาทำอีก
เอาอยู่นี่เหรอ เอ้ยเดี๋ยวกินให้ มันจะมีไหมนะสองชิ้นเนี้ยกลัวพี่โดนอะไรกินให้หมดเลย
บิวกิ้นชนะไป
ว่าแล้วก็แบบอะไรวะ แปลกจังวะมันรสชาติแม่งชักไม่ชักเขียวเลย กัดก็อ๋อ วาซาบิ มีคนมาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่เรามี special guest ครับเชิญตรงกลางฮะ
โอ้โหไม่ไม่เข้ากลางเลย
เอานะ
สวัสดีครับผม
พี่โค้ชไม่อยากจะบอกครับผมอยากรู้อ่ะอยากรู้
ก็มีอะไรจะบอกครับ ก็ ก่อนอื่นก็ต้อง ขอบคุณน้องๆสองคนนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ยินดีครับ
ขอบคุณมากนะครับที่มาทำรายการสนุกด้วยกันนะครับแล้วก็พี่ก็มีความสุขมากนะครับตอนคิดรายการนี้ก็นั่งคิดว่าเฮ้ยต้องมีพิธีกรสัก6คน
หกคนนะ
นะครับได้น้องมาเป็น2ใน6พี่ก็ต้องบอกว่าพี่ปลื้มมาก ทีนี้พี่ก็ได้ข่าวมาจากทีมงานอะไรเงี้ยบอกว่า ช่วงนี้ด้วยความที่น้องเป็นเด็กวัยน้องยังเรียนอยู่
ครับผม
นะครับแล้วก็ยุ่งก็น้องเรื่องการจัดคิวอาจจะยุ่งหน่อย แล้วเนี่ยก็ช่วงประมาณ 3-4 เดือนเนี้ยคิวเราอาจจะไม่ค่อยลงตัวกับทีมก็เลยจะมีการต้องเรียกว่าพักไม่ได้ออกนะพักอาจจะมีการพักไม่ได้เจอสัก 3-4 เดือน เขาก็เลยอยากให้แบบพี่เป็นคนมาพูดเองสัก 3-4 เดือนเนี่ยไม่ได้เจอกันแต่ยังอยู่อาจจะมีการสับเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยซึ่งก็อาจจะต้องเจอเพื่อนน้อยหน่อยนะครับอยากให้มาไลฟ์ด้วยนะครับ 3-4 เดือนแล้วก็จากนี้ไปก็จะกลับมา ประจำการอีกครั้งหลังจากที่การเรียนและคิวทำได้
ใช่
ก็เลยอยากมาไลฟ์ฟังก็เลยอยากให้ไลฟ์แล้วก็มาคุยกับ แฟนทางบ้านหน่อยว่าเอ้ยเป็นไงบ้างอะอยากให้คุยกับแฟนทางบ้านหน่อยว่าเดี๋ยวอาจจะไม่ได้เจอ
ใช่ ใช่
3-4 เดือน
ใช่ฮะอันนี้ผมก็เพิ่งรู้ตอนนี้เหมือนกันนะ
ครับผม <laughs> เป็นไงบ้างเดี๋ยวจะไม่ได้อาจจะไม่ได้เจอแฟนเดี๋ยวให้คุยครับผม
ผมก็เพิ่งรู้ตอนนี้เหมือนกันนะพร้อมๆกับทุกคน ก็ คิดถึงแน่นอนฮะเราคิดถึงกัน คิดถึงแฟนๆคิดถึงทุกคนแต่ไม่เป็นไรเรายังเจอกันอยู่ อีก 3-4 เดือน
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
แต่
เราเป็นความผูกพัน
เอาจริงๆเอาจริง
เดี๋ยวพี่
เอาจริงๆก็คือก็คิดถึงรายการนะเพราะรายการเนี่ยคนดูสนุกเราพวกเราก็สนุกด้วยครับทีมงานสนุก ก็อยากจะให้รายการเนี่ยมันอยู่กันไป
ครับผม
ยาวๆนานๆแบบสัก5 ปี 10 ปีอะไรเงี้ยฮะ อยู่กันไป
ถึงอยู่แล้วอยู่แล้วคุยกับพี่ชายหน่อยแล้วไม่เจอพี่ชายเดี๋ยวจะไม่ได้เจอ
โอ้โห สำหรับพี่โป้เราก็จะไม่ได้เจอกันอีกประมาณสัก 3-4 เดือนแต่ว่า ยังฮะ เรายังไม่เลิกมันแค่เป็นการพักเบรก เหมือนกับว่าการแบบแข่งบอลพรีเมียร์ลีกต้องมีการพักเบรก แต่ว่ายิ่งขึ้นไป
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เอาใจหน่อย
ใครจะให้มึงไปพัก กูเพิ่งใช้มึงแป๊บเดียว มึงจะไปพักได้ไงกูเพิ่งใช้มึงแค่แป๊บเดียวเอง
โอ้ยซึ้งมากผมก็จะคิดในใจนะเฮ้ยกูยังถ่ายไม่จบตอน4เลยเนี่ย ตอน4กูยังไม่ถ่ายเลย ภาคเลยเหรอวะ
ใครคือจะให้ไปพักมึงมาทำงานดิบ้า
ขอบคุณมากพี่โค้ช
ใช้งานก่อน อ่ะขออีกรอบหนึ่ง Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday เอาอธิษฐาน
โอ้ โอ้
เผื่อคนละครึ่งเผื่อว่ามึงดีแล้วรายการดีด้วยอ่ะคนละครึ่งแล้วกัน
ก็สำหรับวันเกิดของผมปีนี้นะครับผมก็ไม่ขออะไรมากเลยขอแค่
อย่าบดผมนะครับ
ให้ผมเนี่ยได้ทำรายการดีๆให้กับทุกๆคนได้ดูแค่ทุกคนเนี่ย ให้กำลังใจผมเนี่ยผมก็พอใจนะสำหรับของขวัญวันเกิดผมไม่ขออะไรเลย ขอแค่ทุกคนติดตาม Love Mission
โอ
โอ้
้
ตลอดไป
แล้วก็ขอปัดทองนะ
ขอบคุณมากๆทุกคนขอบคุณพี่โค้ดครับขอบคุณ
โอ Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดน้องรัก
ทีมงานทุกคนครับ ขอบคุณครับ
เป่าไปโอ้ยตายละ ไปเก็บนี่ขอนิดนึงนะอันนี้คือเมื่อกี้ทีมงานโลกไปหน่อยวิ่งแล้วกล่องจะตกประคองชนขอบกล่องไป
เบ
เซอร์ไพรส์
นี่คือผมช็อกจริงเนี่ยผมก็
บ้าใครไปทางออกเพิ่งทำงาน
คือทุกวันนี้คือผมก็ว่างๆอยู่แล้วนะเนี่ย
โอ้ย
นอกจาก Love Mission ผมก็นั่งตบยุงอยู่บ้านไง
โอ้โหคนอย่างน้องไม่มีในรายการไม่ได้
น้องน้ำตาจะไหลแล้วอย่างนี้
โอ้ย รัก
เมื่อกี้
เก่งมากเก่งมาก
เศร้าเศร้านิดนึงอะ
อยู่นานๆนะครับ
เหวอว่าอย่างนี้เหวอว่าถามจริง
โอ้นะเหวอที่งงอยู่ที่คนมาจะพักสัก 3-4 เดือนอะไรเงี้ย
พี่ไม่ได้คิดเลยพี่ไม่ได้นี่ตัวนี้อันนี้ นอกจากอะไร
นอกจากทีมงานแล้ว
ยังมีโอ้โห
Happy birthday to you
รอบสอง
Happy birthday to you
อ๋อมีปอกคอ
อันนี้ไม่รู้เลยเนี่ยขอบคุณครับ
ไป
ขอบคุณมากครับผมพี่โอ้โห
เป็นไง
อันนี้แบบเป็น
คิดว่าอยู่บ้านตัวเองคิดว่าอยู่บ้านตัวเองเอาเลย
ปีแรกเลยนะที่มีคนมาเซอร์ไพรส์ผมเนี่ย ปกติอยู่บ้านนี่วันเกิดเนี่ย
ตบยุงใช่ไหม
ก็นอนอยู่บ้านทั้งวันหมดวันเอาละเลยวันเกิดแล้ว
เอา
ขอบคุณมากครับพี่
นั่งเลยนั่งได้นั่งได้นั่งได้
เชิญเชิญครับเชิญครับพี่
เอาพ่อ
เชิญ
นั่ง
นั่งนั่ง
นั่งด้วยกันนั่งด้วยกัน
อันนี้คือจะแชร์ก่อนที่เข้ามาผมก็งงผมก็เดินเอ๊ะนี่มันพี่บีไซพี่ตนนี่หว่า มาทำอะไรวะแบบเขารู้ได้ไงอะไรมันจะบ่งมะเหม่งเอ้า บิวกิ้นอ๋อสวัสดีครับอะไรเงี้ยเดินมาเข้ามาถ่ายเสร็จแล้วก็โอ้โห นายช่วยชีวิตเราไว้เราซึ้งใจสุดๆนะ
เอาเป่าให้ดับเร็วเอาเป่าให้ดับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับพี่